สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้ เป็นคลิปที่ สิบสาม นะคะ เกี่ยวกับใบขับขี่เยอรมันนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ตามปกที่เพิ่งขึ้นให้เลยนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันในเยอรมนีใช่ไหมคะ ที่เยอรมนีนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสัดส่วน แล้วก็เป็นระเบียบเกี่ยวกับการแสดงป้ายปั๊มน้ำมันนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยเจอสามารถที่จะมาลองหาข้อมูลจากคลิปนี้ ส่วนถ้าใครเคยเจอแล้วก็สามารถที่จะมาฟังเพิ่มเติมแนวคิดต่างๆได้นะคะ ไม่ว่ากัน อย่างไรก็ตามนะคะ คลิปนี้ก็จะมาบอกข้อมูลและอธิบายให้ฟังก่อนว่าคืออะไรแบบไหนนะคะ แล้วก็จะพาไปทำข้อสอบในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก่อนที่จะทำข้อสอบเราต้องเรียนรู้ก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ อันนี้คือเพิ่งเอามาจากความเข้าใจของพึ่งเองนะคะ ถ้าชอบก็เหมือนเดิมค่ะ กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ไม่ว่ากัน <laughs> โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนะคะ น้องพึ่งจะมาเกริ่นเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เรากำลังจะเจอในคลิปนี้ก่อน คำศัพท์แรกนะคะ Tankstellenschild หมายถึงป้ายเกี่ยวกับปั๊มน้ำมันนะคะ Tankstelle ปั๊มน้ำมันหรือสถานีเติมน้ำมันนั่นเอง Autogas Tankstelle สถานีเติมแก๊ส แอล พี จี นะคะ Wasserstofftankstelle สถานีเติมไฮโดรเจนนะคะ Erdgastankstelle สถานีเติมก๊าซธรรมชาตินะคะ Ladestation สถานีชาร์จ แน่นอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ใหญ่ๆที่มันจะเป็นคำตอบของเรานะคะ ในการที่จะตอบคำถามใบขับขี่เยอรมนี ไม่ว่าจะเป็นคลาส R นะคะ รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นคลาส B นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานที่คุณจะเจอในข้อสอบ ถามว่าถ้าจำไม่ได้มันก็จะตอบไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ว่ามันคืออะไร ถ้าคนที่จำความหมายได้แน่นอนค่ะ จะลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดเลยเวลาที่เราจะตอบคำถาม วันนี้นะคะพึ่งก็จะเอาข้อมูลมาฝากกัน จะทำให้คุณเข้าใจง่ายขึ้นและอีกอย่าง คิดว่ามันจะไม่มีประโยชน์เฉพาะตอนที่คุณไปสอบใบขับขี่นะคะ มันจะมีประโยชน์กับคุณตอนคุณใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ จะเจอบ่อย เราสามารถนำไปปรับปรุง แล้วก็เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ ก่อนอื่นเราจะทำความเข้าใจกับป้ายก่อน ป้ายที่เราจะเจอวันนี้นะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็พื้นสีขาว แล้วก็จะมีรูปปั๊มน้ำมันข้างใน ซึ่งวันนี้เพิ่งจะเอารูปภาพแต่ละรูปภาพมาเรียงกันนะคะ จะเห็นข้อแตกต่างในแต่ละภาพ แล้วก็จะทำให้คุณจำง่ายขึ้น อ้าว อันนี้คืออะไร อะไรแบบนี้นะคะ รูปแรกที่เราจะเจอ รูปนี้ค่ะ คือเป็นไงคะ พื้นสีน้ำเงินขาว มีรูปปั๊มอยู่ข้างใน แล้วที่จุดสังเกตคือจะมีสายปลั๊ก ถูกไหมคะ สายปลั๊กแน่นอนค่ะ ถ้าเราคิดถึงปลั๊ก เราต้องคิดถึงเสียบในการชาร์จ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นป้ายนี้ก็จะใช้กับรถประเภทชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งภาษาเยอรมันนะคะ ก็จะบอกคำตอบว่า Auf eine Ladestation für Elektrofahrzeuge นะคะ Auf eine Ladestation für Elektrofahrzeuge แน่นอนค่ะ Ladestation นะคะ ที่บอกไปแล้วว่ามันคือการสถานีชาร์จใช่ไหมคะ für Elektrofahrzeuge สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ความหมายภาษาไทยก็คือสถานีชาร์จสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ บางทีบางคนอาจจะเคยเจอแล้วใช่ไหมคะ เวลาที่เราไปซื้อของซื้อกับข้าว บางทีก็จะมีที่ Parkplatz นะคะ มุมใดมุมหนึ่งก็จะมีจุดสำหรับจอดแล้วให้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าไปด้วยได้นะคะ บางทีอาจจะไม่อยู่ใน Tankstelle โดยตรง ป้ายนี้อย่าลืมนะคะ มีรูปปั๊มน้ำมันแล้วก็มีสายชาร์จ อันนี้คือจำง่ายขึ้นนะคะ สายชาร์จก็คือชาร์จแบตเตอรี่ รถยนต์ รถยนต์ก็จะมีหลากหลายรูปแบบเนาะ มีทั้งพลังงานใช้เชื้อเพลิงน้ำมันในการเผาผลาญหรือว่าใช้ไฟฟ้า ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีหลาย ๆ อย่างขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ละป้ายนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าถ้าคุณใช้รถประเภทนี้ก็จะให้ไปตรงนี้นะ อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปป้ายนี้นะคะ พื้นสีน้ำเงินขาวมีรูปปั๊มน้ำมันข้างใน มีคำกำกับว่า แอล พี จี อันนี้เราจะออกเสียงภาษาเยอรมันก่อนนะคะ เพราะคลิปนี้เป็นเยอรมันศัพท์เยอรมัน แอล พี จี นะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเคยได้ยินที่เมืองไทยไหม แอล พี จี ใช่ไหมคะ ปิโตรเลียมเหลว ภาษาเยอรมันเขาใช้คำว่า Autogas Tankstelle นะคะ ป้ายนี้ถามว่าความหมายคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ Autogas Tankstelle นะคะ Gas เอ่อ หรือว่า Gas แอล พี จี นั่นเองนะคะ แอล พี จี ภาษาอังกฤษเนาะ ย่อมาจาก Liquid Petroleum Gas นะคะ Liquid Petroleum Gas นะคะ ถ้าถามว่า บางคนเคยได้ยินนะ เอ้ย รถแท็กซี่คันนี้ใช้น้ำมันอะไรหรอ อ๋อ เปล่าครับ ผมใช้ แอล พี จี มันจะเป็นแก๊สชนิดหนึ่ง ถูกไหมคะ แล้วลดต้นทุนราคาถูกลง บางทีเขาจะบอก โอ้ ผมขับไปส่งลูกค้าเนี่ย สี่ห้าร้อยกิโล ใช้แค่ไม่กี่ร้อยบาทเอง ต้นทุนก็จะถูกลงนะคะ ถูกกว่าการใช้น้ำมันดีเซลใช้เบนซิน ก็จะเป็นการติดตั้งแก๊สนะคะ ปัจจุบันเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะล้ำสมัยนะคะ บางทีก็จะมีการติดตั้งเสร็จตั้งแต่ Factory แล้วเนาะ ตั้งแต่โรงงานผลิตรถยนต์เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือบางทีก็เราก็เอาไปให้อู่เขาเปลี่ยนให้เป็นแก๊ส แอล พี จี นะคะ เพราะว่าจะลดต้นทุนในการค่าใช้จ่ายค่าพลังงานใช่ไหมคะ โอเคเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ ป้ายที่หนึ่ง รูปภาพนี้คือชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์นะคะ รถยนต์ไฟฟ้าชาร์จได้ตรงนี้ ป้ายที่สอง แอล พี จี นะคะ เป็นเกี่ยวกับปิโตรเลียมเหลวนะคะ เติมแก๊ส แอล พี จี นั่นเอง ต่อไปมาเจออีกป้ายหนึ่งคือ ซี เอ็น จี นะคะ ซี เอ็น จี แน่นอนค่ะ มันจะถ้าให้จำง่ายๆนะคะ จำไว้แบบนี้ว่า ซี เอ็น จี ธรรมชาติอัด ซี เอ็น จี ธรรมชาติอัดนะคะ ก็คือป้ายนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแก๊สธรรมชาติเหมือนกันนะคะ ซึ่งแน่นอนถ้า ซี เอ็น จี บางคนจะไม่ค่อยคุ้นเนาะ มันจะ เอ่อ compressed natural gas นะคะ บางคนยังไม่ค่อยคุ้น ภาษาเยอรมันเขาใช้คำว่า Erdgas Tankstelle นะคะ ถ้าเจอป้ายนี้คืออะไรคะ Erdgas Tankstelle ก๊าซธรรมชาติอัดนะคะ ภาษาอังกฤษเอามาจากคำว่า compressed natural gas นะคะ compressed natural gas ใช้ภาษาเยอรมันกับภาษาอังกฤษผสมกันมันออกจะเสียงเพี้ยนๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ Erdgas Tankstelle แน่นอนค่ะ ซี เอ็น จี บางคนยังไม่ค่อยคุ้น แต่ถ้าพูดคำว่า เอ็น จี วี เคยได้ยินไหมคะ เอ็น จี วี เนาะ บางคนก็จะเริ่ม อ๋อ นึกออกแล้วนะคะ เอ็น จี วี Natural Gas Vehicles นะคะ ก็จะประมาณว่า เออ เอ็น จี วี รถแก๊สนะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีสารพิษนะคะ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็ประมาณเดียวกันนะคะ ตระกูลเดียวกัน ซี เอ็น จี นะคะ ถ้า แอล พี จี ข้างบนนี้ก็จะเป็นตระกูลก๊าซหุงต้มนะคะ ส่วน ซี เอ็น จี เอ็น จี วี ก็ก๊าซธรรมชาตินะคะ เวลาเจอคำถามในข้อสอบนะคะ ชุดนี้จะเหมือนกันเป๊ะเลย ก็คือเขาจะถามว่าความหมายป้ายคืออะไร เพราะฉะนั้นจะมีคำตอบแค่หนึ่งเดียว เราจำรูปภาพให้ได้ แล้วจำความหมายให้ได้ คุณก็จะตอบคำถามข้อนั้นได้โดยอัตโนมัตินะคะ อืมแล้วก็ถ้าถามเพิ่งว่า ซี เอ็น จี เนี่ยอ่ะภาษาเยอรมันก็ ซี เอ็น จี นะคะคือเพิ่งก็ผสมเหมือนกันแหละ แล้วก็ มันก็ราคาค่อนข้างที่จะถูกลงนะคะ ถูกลงกว่าการใช้น้ำมันดีเซล ใช้น้ำมันเบนซิน ถูกไหมคะ แต่ว่าพอเวลาเราศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมไปใน background แล้วก็จะเจอแบบหลายๆอย่างเลย โอ้ มันก็มีทางที่เราจะใช้ก๊าซธรรมชาติตัวนี้ได้นะ เห็นเคยได้ยินโปรเจกต์นะคะ ที่มันเรียกว่าอะไรนะ ที่มันจะส่งเขาทำท่อมาจากรัสเซียที่จะส่งก๊าซมาที่เยอรมันนะคะ ก็คือชื่อแฟนเคยเล่าให้ฟังว่ามันชื่อ Nord Stream สองนะคะ เกี่ยวกับ ส่งท่อ ซี เอ็น จี ตัวนี้นะคะ ก๊าซธรรมชาติเนี่ย มาโดยตรงที่ประเทศไทย เออ ที่เยอรมันนะคะ ส่งมาโดยตรงที่ประเทศเยอรมันเพื่อที่จะลดค่าใช้จ่าย แต่ว่าด้วยเกมการเมืองต่างๆนะคะ มันก็เลยแบบสะดุดไป ถ้าใครสนใจสามารถไป search หาชื่อได้นะคะ Nord Stream สองนะคะ Nord Stream สองนั่นเอง โปรเจกต์นี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะ แต่ด้วยเกมการเมืองของเยอรมนี ก็แน่นอนมันเป็น worldwide problem นะคะ ที่จะไม่สามารถติดตั้งระบบแก๊สได้ง่ายดายนะคะ มันก็จะมีลิขสิทธิ์มีสัญญาอะไรพ่วงมาเยอะแยะเลย เราก็เลยต้องใช้ดีเซลเบนซินไปก่อน <laughs> ซะเยอะ โอเคค่ะ ต่อไป ป้ายนี้นะคะ โอ้ยเราพูดนอกลู่นอกทาง <laughs> ป้ายนี้นะคะ H สอง นะ ภาษาเยอรมันเรียกว่า H สอง H สอง หรือ H สอง ของเรานั่นเองนะคะ เพิ่งพูดติดปากว่า H สอง แน่นอนป้ายนี้บ่งบอกว่าคุณสามารถที่จะมาเติมไฮโดรเจนได้ที่ป้ายนี้ ภาษาเยอรมันใช้คำว่า Wasserstofftankstelle Wasserstofftankstelle นะคะ สถานีเติมไฮโดรเจนนั่นเอง ถ้ามีคนถามว่า เอ้ย ไม่เคยได้ยินเลยคำว่า H สอง เนี่ย มันคืออะไรนะคะ ก็แน่นอนค่ะ สิบกว่าปีเนี่ย ประมาณว่าข้อมูลนะที่เคยอ่านเจอนะคะ ก็จะประมาณว่าเขามีการพัฒนานะคะ รถที่จะใช้พลังงาน ที่มัน เอ่อ เป็นมิตรกับธรรมชาติใช่ไหมคะ ก็เลยเอา H สอง นะคะ เป็นแบบเหมือนเอาน้ำมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนอะไรประมาณนี้ มันก็จะสร้างพลังงานนะคะ แล้วก็เป็นมิตรกับธรรมชาติมาก ไม่มีแน่นอนค่ะ เอ่อ ไม่มีมลพิษนะคะ ไม่ส่งผลกับสิ่งแวดล้อม เพราะว่าปกติเวลาเราใช้ดีเซลเบนซินถูกไหม ไอ้ที่มันออกมาตอนเสร็จแล้วมันก็จะเป็นควันถูกไหมคะ เป็นควันดำอะไรแบบนี้ แต่ว่าของประเภทนี้ เอ่อ จะออกมาเป็นการระเหยไอน้ำนะคะ ก็จะไม่มีมลพิษเกิดขึ้น แต่แน่นอนนะคะ ปัจจุบันก็รู้ๆอยู่ว่ามันไม่ค่อยมีสถานีเติมนะคะ อาจจะน้อยลงแล้วต้นทุนในการผลิตค่อนข้างสูง ต้นทุนในการผลิตค่อนข้างสูง แล้วการวางระบบทุกอย่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะค่าใช้จ่ายสูงนะคะ ต้นทุนรถก็แพงนะคะ เราเลยยังไม่ค่อย เอ่อ มีเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าคนมีเงินเขาก็จะเริ่มใช้กันแล้วนะคะ มันจะเป็นประโยชน์กับอนาคตของชาติ <laughs> อนาคตของโลกเลยแหละ ลดภาวะโลกร้อน แล้วมันก็มีหลายสารคดีที่จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเยอรมนีนะ มีไอ้ กังหันลมใหญ่ๆเนี่ย ทำไมไม่เอามาพัฒนาด้านนี้ ให้คนได้ผลิต ตัว Wasserstoff Tankstelle ตัวเนี้ยใช้ได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ก็แน่นอนค่ะ หลายๆอย่างมันก็เกี่ยวกับเกมเกมการเมืองทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า คนมาใช้อย่างนี้เยอะถูกไหมโอเคอ่ะมันจะลงทุนแบบพรวดเดียวอย่างเงี้ยแต่ว่ามัน เป็นมิตรกับโลกของเรานะคะแต่ว่ามันก็จะมีติดลิขสิทธิ์สัญญาอะไรต่างๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายแพงแล้วแต่ว่าความจริงเพิ่งคิดว่า Wasserstoff Tankstelle มันดีกว่า ตัวรถยนต์ไฟฟ้านะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอเคตัวนี้มันอาจจะกระบวนการผลิตใช้ กระบวนการที่ค่อนข้างที่ที่จะเยอะใช่ไหมคะแล้วก็มีการเก็บรักษาที่ค่อนข้างจะต้องปลอดภัยสูงนะคะ เหมือนตู้เย็นเราเนาะที่มันทำความเย็นอะไรแบบนี้แล้วก็ อัด ไฮโดรเจนนะคะ ถามว่าไอตัวกระบวนการที่รถยนต์ไฟฟ้าถามว่ามันดีกับโลกก็จริงนะแต่เคยคิดไหมว่าไอแบตเตอรี่ที่คุณใช้อยู่อะถ้าเกิดมันพังขึ้นมาคุณจะเอาไปทิ้งไหน หรือกระบวนการผลิตก็ได้แบตเตอรี่ที่คุณใช้อ่ะไอตั้งแต่ตัว อาร์ อาร์ น้อยๆก็ได้แล้วก็แบตเตอรี่รถยนต์อ่ะเป็นตัวใหญ่ถูกไหมคะเวลาที่คุณผลิตเวลาที่คุณจะเอาไปทิ้งอ่ะ คุณเคยคิดตรงไหมตรงนั้นไหมว่า มลพิษมันก็เยอะเหมือนกันนะมันเยอะมากๆนะคะเออเราเป็นผู้บริโภคเราซื้อรถยนต์มาแค่ชาร์จแบต แล้วเราก็ขับได้แล้วไม่มีควันดำอันนี้ก็คือโอเคเข้าใจนะคะแต่ว่ากระบวนการผลิตรถยนต์ตัวนั้นก็ใช่ว่าจะ มี ความสะอาดหรือว่าเป็นมิตรกับโลกถูกไหมคะอันนี้ก็คือ ถ้าคนที่สนใจเกี่ยวกับ background ป้ายพวกนี้แล้วก็ข้อมูลแต่ละป้ายเพิ่งคิดว่าลองไปหาข้อมูลดูนะคะมันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก ระบบแก๊สเนี่ยก็จะส่งตามท่อถูกไหมคะระบบ น้ำมันก็จะโอ้ยง่ายเลยแค่ไปเอารถไปเติมน้ำมันให้มันเต็มถังแล้วก็ transport ไปทำไปตามจุด เป้าหมายถูกไหมคะแต่ว่าวันหนึ่งน้ำมันมันหมดล่ะทำยังไงแล้วถ้าไฟฟ้าถ้าคุณผลิตโดยเกินกำลังวันหนึ่งไฟดับทั้งประเทศทั้งเขตเคยเห็นข่าวไหมคะมันก็จะมีปัญหาตามมาถูกไหมแต่ถ้าตัวเลือกนี้ถ้าเป็นพึ่งคือมันยังอาจจะยังไม่แพร่หลายนะแต่พอ อ่านข้อมูลดูมันน่าสนใจมากนะคะ H zwei นะคะ H zwei ของเรา โอเค นอกเรื่องไปเยอะ เห็นไหมคะ ตอนนี้เพิ่งเอาป้ายมารวมๆกันก็จะเห็นข้อแตกต่างใช่ไหมคะ แล้วอันสุดท้ายที่เพิ่งจะนำเสนอคือเป็นป้ายนี้ค่ะ เจออันเดียวโดดๆ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันรูปเดียวโดดๆนะคะ ก็จะแปลว่า Tankstelle นะคะ Tankstelle ปั๊มน้ำมันหรือสถานีเติมน้ำมันของเรานั่นเอง เวลาเราเจอป้ายนี้ตามเอ่อป้ายน้ำเงินที่อยู่บนถนนทางด่วนถูกไหมคะ อีก ห้าร้อย เมตร จะมีปั๊มน้ำมันนะ คุณสามารถเข้าห้องน้ำได้ที่นี่ บางที่ก็จะมีอาหารด้วย มีโรงแรมให้พักด้วยอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือปั๊มตัว standard เลยนะคะ เป็นปั๊มน้ำมัน แน่นอนค่ะคำถามถ้าเจอป้ายที่หนึ่งอย่าลืมนะคะ มีสายชาร์จแปลว่าคุณชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าตรงนี้ได้ ป้ายที่สอง แอล พี จี นะคะ ปิโตรเลียมเหลวนะคะ ก๊าซหุงต้มนั่นเอง เติมแก๊ส Autogas Tankstelle ป้ายที่สาม ซี เอ็น จี นะคะ ก๊าซธรรมชาติอัด Erdgas Tankstelle นะคะ ป้ายที่สี่ H zwei นะคะ H zwei หรือ H zwei ของเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นไฮโดรเจนนะคะ เป็นมิตรกับธรรมชาติ ไฮโดรเจน เติมไฮโดรเจนได้ที่นี้นะคะ H zwei ภาษาเยอรมันก็แน่นอนนะคะ Wasserstoff Tankstelle ส่วนป้ายที่ standard ข้างล่างสุดเลยนะคะ ที่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ปั๊มอันเดียว รูปปั๊มอันเดียวก็คือ Tankstelle นะคะ ก็จะประมาณนี้ แน่นอนค่ะ ถ้าใครที่จะไปจับรถเพื่อน บางทีเขาอาจจะไม่ใช้เบนซินดีเซลเหมือนที่คุณใช้นะ บางทีเขาอาจจะใช้แตกต่างไป เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะเป็นข้อมูลพื้นฐานของคุณนะคะ สามารถ อ๋อ รถคันนี้ไม่ได้ใช้ดีเซลเบนซิน แต่ว่าใช้ Wasserstoff เพราะฉะนั้นคุณก็นึกออก อ่า ต้องหาป้ายนี้นะ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะง่ายกับคุณมากขึ้น โอเคค่ะ ต่อไป เราจะมาพูดถึงข้อสอบนะคะ มาลองทำข้อสอบกัน ซึ่งข้อสอบที่นำมาวันนี้เป็นข้อสอบจริงนะคะ แนวทางในการจำข้อสอบชุดนี้คือ เขาจะถามว่าป้ายนี้คืออะไรนะคะ เป็นแนวทางชุดเดียวเลยนะคะ คือไม่มีคำคำถามแนวอื่น มันจะถามแนวเดียวกันเลยนะคะว่าป้ายที่คุณเจออยู่เนี้ยหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นจำความหมายให้ได้ คุณก็ทำข้อสอบได้แล้วนะคะ คะแนนเต็มเลย ข้อที่หนึ่งถามว่า Worauf weist dieses Verkehrszeichen hin นะคะ ก็แน่นอนถามว่าป้ายเนี้ยหมายถึงอะไรนะคะ บอกให้คุณรู้ว่าอะไร จำได้ไหมคะที่เพิ่งบอกว่าป้ายสีน้ำเงินขาวตัวนี้แล้วมีสายไฟชาร์จนะคะ เทคนิคการจำมันคือที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ข้อที่หนึ่งเขาให้คำตอบมาว่า Auf die Möglichkeit zum Aufladen von Mobiltelefonen นะคะ ก็ที่เนี่ยคุณสามารถมาชาร์จแบตมือถือได้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ เราจะหาคำตอบว่าชาร์จรถยนต์นะคะ ข้อสองเขาบอกว่า Auf Explosionsgefahr an einer Tankstelle durch Elektrogeräte นะคะ เขาบอกว่าอันตรายนะคะ ความเสี่ยงที่รถความเสี่ยงที่ปั๊มจะระเบิดได้นะคะ จาก Electric Geräte นะคะ รถไฟฟ้าเนาะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรแบบนี้ อันนี้คือไม่เกี่ยวนะคะ ต่อไปข้อที่สามแน่นอนค่ะ ถูกต้อง เพราะว่ามันต้องมีข้อถูกหนึ่งข้อนะคะ เขาบอกว่า auf einer Ladestation für Elektrofahrzeuge auf einer Ladestation für Elektrofahrzeuge เห็นไหมคะ ชัดเจนเลยที่เพิ่งบอกความหมายไปแล้วนะคะ ป้ายนี้สำหรับชาร์จรถยนต์นะคะ คุณถ้ามีรถยนต์ไฟฟ้าคุณสามารถที่จะมาจอดตรงนี้และชาร์จแบตได้ เห็นไหมคะ คำตอบจะมีถูกแค่หนึ่งเดียวนะคะ ทั้งเซตเลยทั้งชุดเลยนะคะภาษาเยอรมันเวลาเพิ่งพูด ลิ้นจะพันกันหน่อยนะคะ คิดว่าให้เพื่อนๆหรือให้ทุกคนลองเอาไปเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ ถ้าออกเสียงตัวไหนก็ถ้าออกเสียงตัวไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เสร็จแล้วป้ายที่หนึ่งเราผ่านไปแล้วนะคะคำตอบมันอาจจะสลับที่กันอยู่แต่ถ้าเรารู้คำตอบแล้วเราก็จะตอบได้นะคะ ต่อไปเขาถามว่า Worauf weist dieses Verkehrszeichen hin นะคะเขาจะถามว่าป้ายนี้คืออะไรเหมือนเดิมค่ะ แอล พี จี จำไม่จำได้ไหมคะ แอล พี จี ปิโตรเลียมเหลวนะคะ Autogas จำแบบนี้เลย แอล พี จี ปิโตรเลียมเหลว Autogas นะคะ ต่อไปเขาให้คำตอบมาว่า Auf einer Wasserstofftankstelle ไฮโดรเจนไม่ใช่นะคะ เราหาคำตอบต่อไป ข้อสอง Erdgastankstelle ก๊าซธรรมชาติ ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสามถูกต้องแน่นอนเลย <laughs> Autogastankstelle นะคะ Autogastankstelle ก็คือเติมแก๊ส แอล พี จี นั่นเองนะคะถ้าเราจำได้แล้วแน่นอนคำตอบก็จะตามมานะคะ แอล พี จี ปิโตรเลียมเหลวก๊าซหุงต้มนั่นเองนะคะ แล้วก็ Autogastankstelle เนาะมันจะจำไปตามสเต็ปแบบนี้นะคะ Autogastankstelle คือคำตอบที่ถูกต้อง บางทีเมืองไทยเราก็มีเยอะนะ จริงๆอ่ะมันเยอะเลยแหละนะคะ ยิ่งแท็กซี่ก็จะใช้ก๊าซส่วนใหญ่ในการที่ ใช้แทนน้ำมันถูกไหมคะ เพราะว่าประหยัดต้นทุนนะคะ ที่เยอรมันพึ่งเองก็เห็นเยอะเหมือนกันนะคะ รถที่ใช้แก๊ส แล้วก็สมัยนี้รถรุ่นใหม่แล้วเขาก็จะมีแบบ มีทั้งระบบน้ำมันแล้วมีทั้งระบบแก๊สในตัวนะอือเห็นเพื่อนออกรถมาใหม่นะคะสองในหนึ่งเลยมันรวมกันอยู่นะคะเอ่อมันก็จะประหยัดต้นทุนในการเดินทาง แต่แน่นอนว่าบางทีเราก็มีปัญหาในการหาที่เติมถูกไหมมันก็เออช่วยว่าเออเอาน้ำมันปกติมาใช้ก่อน ถ้าเวลามันกำลังจะหมดจริงๆ อะไรแบบนี้ ต่อไปป้ายนี้นะคะ Worauf weist dieses Verkehrszeichen hin นะคะ ก็จะประมาณว่าป้ายนี้คืออะไร คำถามเดียวกันนะคะ แนวเดียวกันเลย ซี เอ็น จี จำได้ไหมคะ ซี เอ็น จี ก๊าซธรรมชาติอัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหาคำว่า Erdgastankstelle นะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า auf eine Autogastankstelle อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ สอง auf eine Wasserstofftankstelle อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะคะ ไม่ใช่ไฮโดรเจน ข้อสาม auf eine Erdgastankstelle อันนี้ถูกต้องนะคะ ซี เอ็น จี นะคะ ซี เอ็น จี นะคะ เยอรมันภาษาเนาะ ภาษาเยอรมัน ซี เอ็น จี นะคะ Erdgastankstelle เหมือนที่เพิ่งบอกนะคะ ถ้ามันเป็น worldwide problem เนาะ ถ้าถ้าแบบวันหนึ่งเราเลิกใช้ดีเซลเบนซินได้แล้วอะ่ะ เชื่อว่าสิ่งของพวกนี้ช่วยเราลดต้นทุนได้เยอะเลยนะคะ แก๊สต่างๆนะคะ เอามาใช้แทนน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ก็ว่าในการ transport ทุกอย่างมันก็มีขีดจำกัดเนาะ แต่ละอย่างมันก็จะมีข้อดีและข้อเสียต่างกันไป แล้วก็ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีสารพิษก็จริงนะคะ ไม่มีสิ่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม มันก็ถึงจะมีมันก็จะมีน้อยมากก็จริงนะคะ แต่ก็อย่างว่าถ้าตราบใดที่เรายังมีความต้องการสูงนะคะภาวะลดภาวะโลกร้อนมันก็ยังมีต่อเนื่องไป จนถึงรุ่นลูกรุ่นรุ่นหลานนะคะ เยอรมนี เดี๋ยวมันก็จะมีป้ายแบบว่าเออให้คุณจะทำยังไงที่จะช่วยลดโลกร้อนนะคะ มันก็จะมีแบบนี้ด้วย แล้วก็ดีเซลนะคะ ดีเซลบางชนิดหรือรุ่นปีบางชนิดเนี่ยก็จะไม่สามารถไปบางเขตได้ เพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ต่อไป ในเยอรมนีเขามีกฎหมายนะคะ แล้วก็มีกฎกติกา ต่อไป um, worauf weist dieses Verkehrszeichen hin นะคะ ก็จะประมาณว่าป้ายนี้คืออะไรเหมือนเดิมค่ะ H zwei นะคะ H zwei ของเราไฮโดรเจน ถูกไหมคะ Wasserstofftankstelle เพราะฉะนั้นเรามาหาคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่งเขาบอกว่า auf eine Erdgastankstelle ไม่เกี่ยวนะคะ ก๊าซธรรมชาติ อันนี้ไม่เกี่ยว เราจะหาคำว่า Wasserstofftankstelle นะคะ ไฮโดรเจน ข้อสอง auf eine Autogastankstelle แอล พี จี ก็ไม่ใช่นะคะ ไม่เกี่ยว เราเจอข้ออื่นไปแล้ว ต่อไป ในเมื่อสองข้อมันไม่ถูกอยู่แล้วตัดทิ้งได้เลย ข้อสามก็ต้องถูกนะคะ Wasser auf eine Wasserstofftankstelle เห็นไหมคะ มันจะถามแล้วก็ต้องมีคำตอบที่ถูกต้องหนึ่งข้อ เพราะฉะนั้นคำตอบคำถามชุดนี้ค่อนข้างที่จะง่าย ถ้าเราจำความหมายได้แล้วนะคะ H S V นะคะ Wasserstofftankstelle อันนี้คิดว่าอนาคตอาจจะมีการพัฒนาที่ดีขึ้น เออมันก็ดีแล้วแหละ แต่ว่าสถานีเติมมันยังน้อยอยู่นะคะ ถ้าคนที่เขาไปซื้อรถมาแล้วเขาอยู่เขตไกลๆที่สถานีเติมมันก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ครอบคลุมสะดวกสบายสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันขนส่งขนส่งอะไรเนี่ยมันไม่ได้เหมือนปกติเนาะ ถ้าน้ำมันดีเซลเราใส่ถังได้เลย แล้วก็ไปเติมที่ห่างไกลความเจริญก็ยังได้ แต่ว่าตัว Wasserstofftankstelle ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมีต้องการความปลอดภัยแล้วก็ความเย็นทุกอย่าง pressure นะคะ แบบหลายอย่างผสมกัน เพราะฉะนั้นแต่ว่ามันดีกับอนาคตของโลกนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในอนาคต ค่ะ โอเค พึ่งก็จบไปแล้วนะคะ ข้อสอบชุดนี้ พึ่งอธิบายตามความเข้าใจของพึ่งนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ความรู้หรือว่าข้อมูลที่พึ่งได้มาบางทีอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ หรืออาจจะคนละแนวคิดกับคนอื่น ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าถือสากันนะคะ พึ่งก็พยายามที่จะเอาข้อมูลที่พึ่งเข้าใจแล้วคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ในการใช้ชีวิตประจำวันในเยอรมนีนะคะ มันไม่เกี่ยวแค่ว่าคุณจะใช้ในข้อสอบ คุณสามารถไปใช้ชีวิตในประจำวันได้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราเรียนรู้สิ่งที่เจอในเยอรมนี โอเค มันอาจจะเป็นภาษาไทยนะคะ ที่เพิ่งพยายามอธิบายให้ฟังเข้าใจง่าย เพราะว่าบางคนพื้นฐานภาษาเยอรมันก็ไม่ได้เก่งเลิศทุกคนถูกไหมคะ เหมือนพึ่งเองพึ่งก็ไม่เก่งนะ แต่พึ่งโชคดีที่ว่าชอบอ่าน ชอบพูด ชอบคุย ชอบโม้อะไรแบบนี้ เวลาโม้บ่อยๆนะ เวลาที่เราโม้บ่อยๆ ความจำเราจะดีขึ้น <laughs> จริงๆ แต่ว่าโม้เฉพาะถ้าอยากโม้ ถ้าอยากคุยนะ แต่ถ้าเรื่องที่ไม่อยากคุยพึ่งจะเป็นคนที่เงียบมาก อะไรแบบนี้นะคะ โอเค คิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วข้อสอบชุดนี้ คุณจะเจอแน่นอนในข้อสอบจริงนะคะ เรารู้ความหมายและรู้รายละเอียดเพิ่มนิดนึงนะคะ ไม่ต้องไปแบบเออตอบถูกตอบถูกตอบถูกได้อย่างเดียวนะคะ เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วไม่อายเขาด้วยนะคะ เวลาไปจับรถคนอื่นที่เขาไม่ได้ใช้ดีเซลเบนซินเนาะ จะไปถามเอ้ยเติมยังไงไม่เคยเติมอะไรเลยแบบนี้นะคะ ไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ย เอ้าคุณสอบผ่านได้ไงถูกไหมเพราะฉะนั้นเราเสริมความรู้ไว้นะคะ เป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วสามารถบอกเพื่อนต่อได้ด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้ก็คงจบกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่งทำฉบับภาษาอังกฤษให้นะคะ คำถามชุดนี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ